สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวแสงสิคะชาแนลจ้า พี่น้องออกมาให้มาหน้าน้องมันนี่ย่ำคำจ้า ก็มารอเบิ้งเขาจ้า หลังจากฝนตกมันเป็นเขานอนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ จากเขายืนเป็นเขานอนแต่ว่าบาดนี้ มาหน้ารอบนี้ บักกอกสุกพี่น้องนี่จ้ะ บักกอกสุกล้นเต็มดินจ้ะพี่น้องแล้วสิเก็บไปบ้านเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาบักกอกสุกน้ำกันจ้ะ เอาไปใส่ตำบักฮุ้งตำทั่วตำแตงจ้ะแซ่บแซ่บ ใส่ปนใส่แก้วจ้ะ ฤดูนี้นะไม่เกี่ยวเขากะ เป็นฤดูของอัน หน่วยกอกเนาะค่ะ บักกอกสุก ย่างไปย่างมาพอโตดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ตาดีได้เด้อพี่น้องเอ้ยนั่น นี่จ้ะ ย่างไปย่างมาพ่อโตดีเทพบุตรเทพดาเพิ่นให้โชคให้ลาภจะดูมาหน้าย่ามคำพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องตาดี บีบใส่แก้วก็แซ่บได้พี่น้องสมไม่ห้วยนี่ <coughs> นี่ พอก่อนจ้า สิเต็มถุงพลาสติกแล้ว กินบ่หมดหมดก่อนค่อยมาเอาเนาะค่ะ อันนี้เขาก็สิรอเบิ่งเขาเนาะจ้ะ ตัวนอนละพี่น้องเอ้ยบาดนอนละบาดเนี่ย ฝนตกมา ข้าวเหนียวก็มีสองงานเนาะค่ะ ก็เป็นซ้ำนี่พอดีพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวกำลังเป็นเหมาเนาะค่ะ มันมีเวลามาดึงกัน หญ้าออกจากเขา นี่จ้ะ ไฮ่นี่แฮง นอนคักพี่น้อง ตรงนี้ ข้าอยู่น้ำบกแล้ว เขากำลังเป็นเหมาจ้า พอต้นไม้ก็อยากหักเนาะพี่น้องอดบ่ได้ นี่จ้ะ ใกล้ละจ้านับถอยหลังได้เลยนี่ มาเบิ่งหน่วยบักกูดกันเนาะค่ะ มีหน่วยบ่ โอ้ยบักหน่วยบักกูดหล่นเต็มพื้นอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่ทางในโพด บ่หมุนไปเด้อ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่มาเนาะจ้ะ โอ้ยเขาเป็น ตัวรถนอนล่ะพี่น้อง ข้าอยู่บ่หลาย นี่ข้าวเหนียวแล้วค่ะ ย่างฟังทางนี้ก่อนเบิ่งข้าวเจ้าเนาะจ้ะ ข้าวเจ้าหอมมะลิจ้า โอ้พี่น้อง ดำแห้งๆไข่อยู่ตัวละจ้ะ นี่น้ำกระบกแล้ว ลงไปนี่ก็จะเป็นถ่วมหัวสาวแสงมาบ่จ้า นี่ จ้ะ กำลังเริ่มเลี้ยงเนาะค่ะอันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิจ้า เบิ่งไห้นี่ไห้สุดท้ายหมู่ ถ้าได้เป้งหอดน้ำอยู่ ปาดน้ำ เขาก็สมาสูงคักสูงแน่แท้ แน่ ต้นสูงขนาดเลยพี่น้องเฮ็ดจังไดเอา อันนี้ก็ตัวนอน ตัวนอนตั้งตัวยืนฝนตกมาใส่นะพี่น้องเบิ่งแน่ เว้ย กลับบ้านแล้วพี่น้อง จ้ะ กลับบ้านแล้วจ้า โอ้ ไอ้นี่ลมประจำทุกปีเลยพี่น้อง ไฮตะกาเนี่ย ประจำของทุกปีเลยกระมุมแนวข้างต้นไม้นี่ ลม <coughs> ไอ้นี่น้ำก็ไหลสงสัยอ้ายบ่ทันได้เป่งน้ำ อ๋อนี่ โอ้อ้ายแล้วใส่รอบ บ่ใส่ผ้าเนาะจ้ะใส่รอบไว้ น้ำมันก็เลยไหลค่อย แต่พอ เขาได้ซ้ำไผนี่พอดีพี่น้องบ่ลมนี่ พอหาบมาหาบห่วงพอดีนี่ ซ้ำนี่พอดีมื้อนี้สูงโพด ไผมื้อนี้สูงโพด แม่ สูงขนาดเลย จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า คลิปนี้สาวแสงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าเด้อจ้า นี่จ้า มาเลาะเบิ่งข้าวยามมื้อแลงนะจ้าข้าวกำลังเป็นเหม่าจ้า กะคลิปนี้ขอลาก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกๆคน บ๊ายบายจ้า